แม่หน่อยแม่หน่อยดูอะไรดูอะไรโคตรน่ารักเลยถ่ายรูปคอนเสิร์ตเนี่ยโคตรน่ารักอ่ะ เนี่ย
ชอบทำจมูกย่น
ไหนอันนี้นะ
ใช่นี่ไง
เนี่ย
จมูกมันจะย่นขึ้นอย่างเงี้ย
ทำไมชอบหรือไม่ชอบ
หน้ามันย่นเหมือนไอ้ดุกดิกเลย
แม่หน่อยแกล้งลูกสาว
เหมือนกัน ใช่เหมือนกันหมากับคนเหมือนกันเลย
ชอบ
หน้าผากก็ย่นเขาอย่างเงี้ยไอ้จมูกก็ย่นเขาอย่างเงี้ย
ในแม่หน่อยเราทำแบบนี้ดิ
ไม่ได้
ไม่ย่น
ไม่หน่อยก็ไม่ย่น
นี่แม่หน่อยบอกว่าองค์หญิงหน้าย่น
ทำไมอ่ะจริงๆจริงๆหน้าย่น เห็นไหมน่ะเวลายิ้มเนี่ยย่นเข้า
จะบอกไอ้แม่ตั้งไอ้เนี่ยตั้งแต่ผมถ่ายรูปมาเนี่ยผมชอบอันเนี้ยชอบอันนี้มันคือแบบ
แม่หน่อยยังงงเลยมันทำได้ไง
<laughs> แม่หน่อยยังไม่เปลี่ยนประเด็นอีกเลย
ไม่ได้แม่หน่อยทำไม่ได้ มีอยู่คนเดียวนะที่เห็นจมูกย่นจริงๆเออแม่หน่อย
อันนี้ ผมก็เพิ่งเห็นจริงๆไม่ใช่ถ้าแม่หน่อยไม่พูดผมก็ไม่สังเกต
จริงๆชอบดูเวลานางยิ้มนะตรงนี้จะย่นเข้า
ดูทุกคนอะไรมันไม่โยนมันเป็นเอกลักษณ์
ก็รู้อยู่ว่าเป็นเอกลักษณ์แต่ว่านางทำ
นี่โคตรสวยอ่ะ
ไม่เหมือนคนอื่น
สวย
ภาพมันชัดแจ่มเลยอะเอาไอ้กล้องอันนี้ออกมากล้องนั้นเหรอ
ไอ้กล้องของเรากล้องของสาวน้อยของบอส
มันสามารถปริ้นออกมาได้ไหม
เดี๋ยวปริ้นมาให้ไม่ใช่ ตอนแรกผมจะปริ้นมาให้อะไรมันเห็นว่าที่บ้านเยอะไปหมดเลยเดี๋ยวค่อยเลือก
ไม่หน่อยอยากได้
อยากได้เอารูปแบบนี้นะเอารูปใหญ่หรือเอารูปรวม
ใช่ปริ้นออกมาหมดเลยเอาประมาณนี้
เอาเป็นไซส์4x6 โอเคเราทำให้ นี่
ไม่หน่อยจะไม่เซ็ต
โคตรสวยดูดิอารมณ์มันได้หมดเลย ว้าวดุกดิก
ดุกดิกอุ๋งอิงอุ๋งอิงดุกดิก
<laughs> แม่หน่อยแกงไปแล้ว
ไม่หน่อยทำไม่ได้อ่ะ ย่นยังไง
สวยสวยอ้าววันนี้ เนี่ยมันอย่างงี้มันก็อีกแบบหนึ่งเนาะอย่างเงี้ยก็อีกแบบหนึ่ง
เนี่ยยิ้มธรรมดาแต่ถ้ายิ้มมากกว่านี้มันจะย่นคอยดูเด้อสังเกตดู
ใช่ คือน้องจะอย่างเงี้ย น้องจะ
ตาก็ตีบ
ประมาณว่า ถ่ายรูป ชุดเพชร กับชุดเล่นอ่ะ วันเนี้ยถ่ายชุดรูปเล่นวันแรก น้องตีบทแตกตีบทแตกเพราะว่าถ่ายรูปออกมาแล้วมันน่ารักตัวเองไม่เห็นเลย นี่แหละ
เพราะว่านางไม่ค่อยได้ใส่ชุดเล่นไง
น้องอุงอิง ใส่ชุดเนี่ย
อันนี้เป็นเสื้อทีม
ใช่ใช่ส่วนใหญ่จะใส่ชุดแบบเป็นเสื้อทีมเสื้ออะไร
แล้วใช่ ไม่งั้นก็ไปถึงงานก็ไปใส่ชุดหมอลำเลยอย่างเงี้ยนางก็ไม่ได้ใส่ชุดเล่น แทบจะไม่ได้ใส่เลย
นี่มาแล้วอุงอิง แม่นะแกล้งอุงอิงว่าอุงอิงหน้าตาเหมือนดุกดิก
เอ้า
<laughs> นี่ ไหนวะ
เดี๋ยวหาน้ำก่อน
นี่
กินน้ำได้น้ำได้
นี่
เบิดแล้ว
นี่รูปนี้อุงอิง
ถูกเนาะ
พี่สิแก้ว
เนี่ย
แก้ว
คือมองใด
ใช่มันต้องทำหน้าย่นไงจมูกก็ย่นหน้าผากก็ย่นมันก็เลยเหมือนดุกดิก
คือมองใด
แต่เสียอย่างเดียวคือดุกดิกมันจะตาสวดออกมาใช่ไหมอีกมันตาตีบ มันจะคนละอย่าง
นี่โคตรสวยเลยเลื่อนดูโคตรสวยอ่ะ
แต่ถ้าใส่คอนแทคเลนส์ตามันก็จะโตออกทีนี้ มันยิ่งเหมือนเลยนะ
เออ
ไอ้ดุกดิกหน้าดั้งก็ไม่มีแต่ทำจมูกย่นขึ้นมา
เอาแมน
ไอ้หน้าผากก็ย่นทีนี้ย่นเข้าทั้งจมูกทั้งหน้าผากย่นเข้าหากันเหมือนกันเดะเลย ได้มาก็เหมือนคนเลย
นี่ต้องให้หมออินอยู่เหมือนดุกดิกไหมหมออิน แม่หน่อยว่าย่นเหมือนดุกดิก
เหมือน
ฮัลโหลจ้าพี่
นะ พี่หมออินก็บอกว่าเหมือน
เหมือนว่า
เนี่ยพี่หมออินก็บอกว่าเหมือนเลยหนึ่ง นี่บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวให้สัมภาษณ์นักข่าวนะครับ วันนี้ หลายสำนักมาสัมภาษณ์การถ่ายทำ MV นะครับ โอ้โห เยอะเลย อัน เอา ฮะ ถ่ายไปเลย ถ่ายไปเลย แป๊บนึง
ตรงนี้นะคะตรงที่วัดนะคะ หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
โอเคเสร็จแล้วครับ ท่านไหนก่อนครับ ใครก่อนครับ
ให้วัด พูดถึงอัลบั้ม เอ้ยเพลงนี้แล้วก็การรวมตัวครั้งนี้
เดี๋ยว
ให้ขยับเหยียบขวาไป
ขยับขวาเนี่ย
เหยียบขวา
โอเค โอเค ท่านด้าเบี่ยงออกไปซ้ายหน่อยอีกท่านด้า เบี่ยงไปนู่นโอเค
ประมาณนี้โอเคช่วยกันถือ
พี่เสื้อเย็นถือให้สักไม้นะครับ
โอเค
ท่านด้าแบ่งไปอีกแบ่ง อ่า
พูดคนนั้นก็เอาไมค์จากคนนั้นก็ได้
อ่า
ยื่นไมค์กันเองใช่
อันนี้เอาอีกฝั่งหนึ่งออก ดูโลโก้โอเค
เอาในต่างไหนได้ที่นี่ ต้องเอาลงอีกก็ได้
เดี๋ยวพี่ ที่บังหน้า
ไอ้ทำหน้าไวเลสที่เปิดหรือยัง
แต่แล้วที่คุณครูอันนี้เสียงด้วย
ใจสูงนะบอ
สูงแล้ว
ที่หลานนางวะ
ได้ไหมเก็บหมดไหม
เพราะว่าเราเอาแค่ท่อนบนใช่ไหม
ทำหน้าไปข้างหลังอีก
เออ
เอาหนูเอามือข้างขวาถือยื่นไปไกลใช่
ยืนได้ไหมไม่ยืนตรงนั้นยืนสูงกว่า
เออไม่ได้ บังอะไรที่บัง ใช่บัง
นี่บรรยากาศการให้สัมภาษณ์สื่อนะครับ
เอาไมค์ตรงต่ำนะโอเคประมาณนั้น ใจอยู่ประมาณนั้น
ครับผมครับวัดสุวดลนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมฝากน้ำเด้อนะครับ เพลงผลงานเพลงนี้นะครับ ตั้งใจมากๆ เอาบอแฟนสิเป็นไห้ครับผมเพลงนี้ตั้งใจอย่างไร คือเราได้จดเพลงมาได้คอนเซปต์มาแล้วก็ได้ ฟังได้ลองแล้ว มันใช่ไหมครับ มันมวนก็เลยแบบตั้งเป้า หมายคือว่าเพลงนี้เราจะสื่อให้ใครฟัง ก็เลยแบบเอาเลือกกลุ่มวัยเลือกกลุ่มวัยรุ่นเลือกกลุ่มวัยรุ่นวัยที่กำลังแบบเหมือน puppy love หรืออะไรเงี้ยครับ ก็ได้มาตกผนึกที่น้องอุ๋งอิ๋งเพลงนี้คือตั้งโจทย์ให้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนเป็นนางเอก MV นำเลยพอเขาได้น้องแล้วเขาก็มาตีโจทย์อีกว่าพระเอก MV จะเป็นใคร วัยไหนอะไรยังไงนะครับ ก็มาตกผนึกอยู่ที่ น้องฮักอีกคนหนึ่งก็คือเต้าหยองนะครับ ได้เต้าหยองมาเป็นพระเอก MV แล้วที่นี่ เอ๊ะเราจะแค่สองคนนี่บอหรืออีกอย่างจังสี่วัดกันเลยมาตกผนึกกับอีกครับ
เดี๋ยวมีคลิปต่อนะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
นะครับ แล้วก็